ผมจะเอาเมนูที่ฮิตมากๆเลยนะครับใส่กิมมิคความเป็นคริสต์มาสเข้าไปก็คือปอเปี๊ยะกุ้งกรอบนะครับ ต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขอย่างคริสต์มาสนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะอร่อยน่าทานแล้วก็สวยงามขนาดไหนนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับตัวไส้นะฮะอันนี้จะเป็นข้าวโพดนะครับคือถ้าเราไม่สามารถหาซื้อข้าวโพดแบบเม็ดข้าวโพดแกะสวยๆได้ก็ซื้อข้าวโพดฝักมาแล้วก็มาฝานก็ได้นะครับตามด้วยกุ้งต้มอันนี้คือทั่วไปเลยนะครับแต่แนะนำว่าใส่เกลือนิดนึงแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนิดนึงอย่างน้อยให้กุ้งเขามีรสชาตินะครับกุ้งผมไซส์ไม่ใหญ่มากดังนั้นขออนุญาตไม่หั่นนะคืออยากได้แบบรู้สึกว่ากัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเจอกุ้งทั้งตัวอันนี้ฟินกว่าเยอะนะครับก็เลยจะเป็นตัวเล็กๆแต่ว่าเต็มตัวแบบนี้เลยนี่ จากนั้นนะครับนี่เลยนะครับไข่กุ้งสีเขียวเนาะหลายๆคนก็บอกว่าทำไมไม่ใส่เยอะๆอันนี้มันอร่อยมันอร่อยก็จริงนะแต่ว่าบางทีถ้าใส่เยอะไปมันอาจจะเค็มเนาะก็เอาที่แบบพอดีละกันตามชอบแต่ว่าก็ไม่ทำให้รสชาติมันเสียจากนั้นนะครับมายองเนสนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะพูนๆแบบนี้เลยนะครับใส่ลงไป นี้นะครับเดี๋ยวเราเคล้าผสมให้เข้ากันง่ายๆเลยนะครับนี่เห็นไหม คนให้เข้ากันแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับง่ายๆเลยนะครับตัวไส้กุ้งของเราผมจะไม่ปรุงรสอะไรเลยนะเพราะว่าตัวข้าวโพดเขามีความหวานอยู่แล้วนะครับกุ้งเนี่ยเราก็แอบปรุงตอนต้มนิดนึงมายองเนสก็มีรสชาติเข้มข้นแล้วก็ไข่กุ้งอ่ะเค็มๆมันๆมั่นใจว่าพอไปอยู่ในไส้แล้วเอาไปทอดนะครับยังไงก็อร่อยได้แบบนี้เดี๋ยวเรามาห่อไส้ปอเปี๊ยะกุ้งกันครับ ขั้นตอนแรกนะฮะล้างมือให้สะอาดครับจากนั้นนะครับนี่แผ่นปอเปี๊ยะของเรานะครับแนะนำนะเวลาจะทำปอเปี๊ยะตัวแป้งอ่ะเราอย่าเอาออกมาทิ้งไว้ข้างนอกเนาะบางทีถ้าตัวแป้งเขาแห้งไปอะครับม้วนหนึ่งกรึ๊บปุ๊บโอ้แป้งแตกเลยออกมาก็ไม่สวยงามเนาะดังนั้นเนี่ยเราหาอะไรคลุมแบบนี้ปุ๊บพอจะใช้ห่ออะไรก็ค่อยหยิบเอาออกมาใช้ตัวปอเปี๊ยะก็ยังมีความนุ่มแบบนี้อยู่นะครับได้แบบนี้นะครับสังเกตผมเอาด้านมุมเข้าหาตัวจะได้พับง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ตัวไส้นะครับเราก็จะตักตัวส่วนผสมไส้กุ้งลงไปเลยทุกชิ้นต้องได้กุ้งนะ เอาละเนื้อล้วนๆนะครับจากนั้นนะครับเราใช้น้ำเปล่าแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับทาตามมุมนะครับของปอเปี๊ยะนะอย่างน้อยๆเวลาเราพับนะครับหรือว่าประกบห่อเนี่ยเขาจะได้ติดง่ายขึ้น พับมุมตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ทริคง่ายๆนะพอพับเสร็จปุ๊บผมกดเข้าหาตัวนิดนึงเราต้องการไส้ที่แน่นนะครับจากนั้นด้านข้างนะครับจับตรงกลางอีกทีนึงก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ กดอีกนิดนึงพอแน่นได้ที่แบบนี้ปุ๊บ ทาดา จากนั้นได้ปอเปี๊ยะแบบนี้นำเข้าแช่แข็งเลยนะครับให้เขาเซตตัวเวลาทอดเนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะครับผมแนะนำว่าแช่แข็งสักประมาณ20นาทีถึง30นาทีให้เขาเซตตัวแบบนี้เวลาทอดก็จะได้ทรงสวยนะครับ ปอเปี๊ยะไส้กุ้งคริสต์มาสของเรานะครับอันนี้ห่อเรียบร้อยแล้วก็เอาออกจากช่องแช่แข็งนะครับเซตตัวแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญนะครับที่จะทำให้ปอเปี๊ยะของเรากรอบนอกนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยอร่อยนะครับแนะนำเลยครับเราจะชุบแป้งทอดนะครับถ้าพูดถึงชุบแป้งทอดนะครับแนะนำเลยครับโกกิแป้งปรุงรสครบสูตรรสเผ็ดนะครับสาเหตุที่ผมใช้ซองนี้นะครับก็คือเขาปรุงให้หมดละเราไม่ต้องมาแบบใส่พริกป่นใส่เกลือใส่พริกไทยไม่ต้องเลยนะฮะเขามีรสชาติที่แบบเผ็ดอร่อยอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็สีสันเนี่ยสวยงามด้วยเราต้องการทอดตัวปอเปี๊ยะให้ข้างนอกสวยด้วยเนาะอ่ะได้แบบนี้ผมตามหลังซองเขาเลยนะครับเขาบอกให้ใส่น้ำ130ผมก็ใส่เลยเป็นน้ำเย็นนะครับจากนั้นนะครับเราคนให้เข้ากัน นี่นะครับนี่แป้งปรุงรสครบสูตรรสเผ็ดของโกกินะครับผสมกับน้ำเย็นแบบนี้สีสันสวยงามนะครับแล้วก็ดูมีเครื่องเทศด้วยนะครับอร่อยด้วยนะครับแล้วก็กรอบด้วยครับปอเปี๊ยะของเรานะครับผมล้างมือแล้วนะขออนุญาตเป็นมือเปล่าแบบนี้นะครับจะถนัดกว่านะโอเคได้แบบนี้ปุ๊บร้อนๆนะครับใส่สะบัดออกไปนะครับเอาละเห็นไหมฟูมากสวยมากดูสิ นี่แหละครับโอ้โหแฟนๆมือโปรครับน่ากินมากๆเลยนะครับเราใช้ไฟแรงๆเลยนะครับเพราะว่าข้างในเราสุกหมดแล้วไข่กุ้งข้าวโพดทุกอย่างทานได้เราต้องการความกรอบข้างนอกแล้วก็สีสันที่สวยงามได้แบบนี้ปุ๊บผมยกลงสะเด็ดน้ำมันเลยนะ ได้แบบนี้ปุ๊บนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำตัวมาโยแล้วก็มาเสิร์ฟพร้อมๆกันกับเมนูปอเปี๊ยะกุ้งกรอบนะครับ ก่อนเสิร์ฟนะครับเราก็จะทานคู่กับตัวมายองเนสเนาะแต่ว่าก็จะเพิ่มอีกหนึ่งความสวยงามก็คือไข่กุ้งสีส้มจะได้ตัดกันกับตัวด้านในที่เป็นสีเขียวนะครับ เอาละคนให้เข้ากันครับ เอาละ โอเค จากนั้นนะครับปอเปี๊ยะของเรานะครับก็จะมีเป็นกระดาษนะครับสำหรับรองของทอดนะครับ เอาละพร้อมเสิร์ฟนะครับกับเมนูอร่อยๆต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสแบบนี้นะครับเป็นเมนูทานเล่นที่ทุกคนทำได้แล้วก็มั่นใจในรสชาติที่สำคัญตรงตามธีมคริสต์มาสเด๊ะๆเลยนะครับนี่ครับปอเปี๊ยะกรอบไส้กุ้งคริสต์มาสครับ